โอ้ยฟังทางนี้มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องมาเลยคั่วปลาแล้วบาดนี้โอ้ยแม่คั่วข่อยแม่คือแน่นอนแต่ว่าเอารถเอาแบบอัตยาศัยบ้านเฮารถเอาเต็มที่กันไปเลย
อ๋อหิน
นี่ปลาได้มาแต่หนองสูบหนองมาว่างันพี่น้องเอ้ยบัน
ปลานวลจันทร์มื้อนี่
เออปลานวลจันทร์ละ
ปลาทูใหญ่
ปลาทูใหญ่
ใช่ข้างบนหาเห็ด
กูด่าอีเล่เลยใส่ละมาอีกก็มีพี่มาอีกถังหนึงเพีย
เนี่ยไม่ยิงเฮ็ด
มา
บ่เอา
คั่วปลาคั่วปลา พ่อใหญ่เราเฮ็ดน้ำลูกน้ำหลานอยู่ดอก
ขีดนะ
เพิ่นสิเฮ็ดลาบมื้อแลงว่าจักหมูไข่บ่พ่อใหญ่น่ะมีไข่บ่น่ะ
ไข่
อู้ยปลานวลจันทร์ไข่
เบิ่ง
เอาให้ผู้ชายเขาซะนะเออเอา ไป
เบิ่งกันอย่าเบิ่งกันอย่า เบิ่งกัน
เบิ่งหวาน หวานเบิ่งเอามาให้ผู้ชายเพิ่นเข้ามาบาดนี่เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน แผนกแม่ครัวโอ้นี่คืออันคือ
จำได้อยู่เลยวะ
จะปวดบักใหญ่ๆเลย
คือแล้วอันคือแล้วบัดนี่
ให้เขาเจ้าขึ้น
ตัวมีตัว
ขึ้นเด้อขึ้นเด้อไปเลยได้นี่
เอาแผนกแม่ครัวเปลี่ยนกันบัดนี่แผนกพ่อครัวมาได้บัดนี่ มาพี่มาพี่มาพี่
คือเนี่ยเด้ไปเลยนี่
โอ้ยครัวกับครัวใส่หมองแคบพะโลเนาะ
ใจเลยตกใจ
ครัวใส่หมองแคบพะโล
บ่แคบบ่แคบบ่แคบ
ก็นี่อองนี่
แต่แคบกว่านี้ก็ยังเฮ็ดอยู่
บ่เอาบ่ไปยังเราสนับแง่กันเนาะมันจะม่วนเนาะ
แต่แคบกว่านี้ยังเฮ็ดอยู่เว้ย
โอ้ตัวนี้แล้วสิได้กินแรง
โอ้ไข่อยู่
ขอได้เด้อเจ้าพ่วง ไปอู้ใส่ผักกระเนียงโอ้ยขากเลย
บ่กูสิบ่มากินอยู่นี่เลยนะ
บ่สิยกมากินอยู่เฮือน
กินกับเมีย
บ่มายกกินอยู่เฮือนพุ่น
นี่แล้วบอกใส่มึง
สิยกมากินอยู่เฮือนพุ่น ไม่ยังก็ได้สร้างน้ำหนักทั้งนั้น
มาท้าเลยทั้งนั้น
ไปจังไหน โอ้ยอยากฮู้อยากฮู้
หูตาซิ่งน่ะนะ
โอ้สร้างคนก่อนเออ52เอาลงบัดนี้
มาทานนี่
เออปลาใส่เบิ้งบัดนี้เอาจากฮู้ ป้าบ ป้าบ4 โลพอดี
น่า
นั่นปลาตัวนี้4 โลพอดี
จัดไปบัด
ไปบัดเอามาจะได้ถังหมดบัด
เอามาอีก
ไปเอาไปโลดให้เขา
ว่ามันสิถึงหาโลหรือปลาตัวนี้
บ่ฮอด4 โล
เอาปลาทูใหญ่
เอาเบิ้ง
3 โล
3 โลขีดหนึ่ง ไป3 โลหนึ่ง สองตัวนี่ก็ตีไป7 โลแล้วเนาะ ปลาหลายปีเด้ปลาประจำหนอง คือบ่ยกไปโลดสัน ยกไปโลดให้มาหน่อยมายกถังไปโลดไปหยังเรือเอากระมังมาใส่ไปหยังจะไง เนาะ กระมังมาใส่ซะ เอากระมังมาใส่เอาโลด จ้าเหอว่าจังไหนลูก ดาวแทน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 เอา
มันสองยาก
ท้องอินเราจัดการเองแล้วว่ะ ไปผมยิงไปเราว่าเราไล่หนีบ่ได้เด้อ
เอาน้ำใส่แช่
เขาจะหนีปั๊บเอาเมื่อเอา
เอาเมื่อเอา
โอ้ไรไปจะไปไม่กินมาเด่นบ่
เก็ดปลา
กินได้บ่ได้ เมื่อสนันจะเรื่องว่ามีดบาดมือบอกกำเลือดไปเลยบ่
ทำตา
บาดมือจัน
ทำตาบ่รัก
บ่เอาดอกอยู่เพื่อนมีอยู่
บ่รักปลาเขา โอ้มีดบาดมือแล้วว่าติ นี่ก็สิเอาตัวมันตัวนี้ออกมานี่
เอาเนี่ยมาใส่ไหมล่ะ
ใส่อันหมอไว้วะ ใส่ถาดก็ได้หรอพี่
หมอใหญ่ดู
นี่เนาะ เอาหลวงพี่มาเอา
เพราะมันมีทุกตัวไข่มันอันย่ามนี่นะ
ทั้งไข่ทั้งขี้มันนำกันหมด
ไข่มันเตรียม
ยายบีแตกเด้อ
เตรียมตัวสิขึ้นกว้างพอแห้งเลยได้
ยายบีแตกเด้อ
เอาไว้อัน
เอาไว้มันก็บ่ย่างย่ามน้ำมามันกับหนีเบิด
มันบ่หนีให้มันไข่ซะก่อน
นี่มันก็บ่หลายปานใดดอกวะพ่อเหาะ
ไข่ชุโตปลาน่ะ
มีบ่อันตัวนั้น
ว่านี่จอ
โอ้ตั้งแต่จอเบิ่ง
แต่อยู่เฮือนมันขึ้นก็เปิดยังไข่เว้ย ปลากระป๋องข่อย
ปลากระป๋องเลยแม่ไข่เลย
หลายมือ
เอาไว้หลายมือหลาย
โอ้โหปลากระป๋องไข่ตัวนี้วะ
เอาไว้หลายมือหลายนี่แหละ
เจ้าพ่อว่าไปซ่อมมึงตัวใหญ่นั่นฮะ6 ตัวแถบนั้นว่ะ
สูบน้องได้ปลานวลจันทร์ นะปลาประจำน้องหลายปีแล้วพี่น้องนี่เขาจะได้สูบจักปีแล้วบ่ได้สูบจักเทื่อน้อง
5 ปีแล้ว
5 ปี
ครับ
พูดหนาโอ้ยบ่ธรรมดาเลยพี่น้องเลย นะครับ เนี่ยอันนี้มันต้องออกจากถังอยู่นี่ ใส่ลูกพี่น้อยกระมังเจ้า
ตีเอาไปจ้า
โว้ยยั่งละบักหลายหนึ่งตัวนี่
มันยังไรยังว่าเอาออกเอาใส่กระมังล่างซะดิ
เอาอันยัง
เขาแท่งนะอันนั้นนะ
ง่ายว่าตัวนี้ เอาง่าย เดี๋ยวง่ายของออกก่อนมัน
มันเป็นไม่กูตัวหรอวะ
ไม่กูมันได้ คือค้อนแล้วหันเขาปลานอกว่าคือแล้วมันเป็นอย่างนั้น
โอ้บักเผาเนี่ยบ่ไปเอามานี่ บักเผาใส่กองบุญ
โอ้ยเขาอีรถได้หลายบอกเขาไปเก็บมาให้ดอก
เออเอาบ่เอาแหกออกซะก่อนนะมันยังนี่ เนาะเอาแต่ปลาใส่เนาะตัวนี้เนาะ
แม่มันบืนเข้ามามันตกกระแทก
มาแม่หม้อนะ
เอาเนี่ย
ใส่อันนี้ไหม
เอาหม้ออีกบ่
เอาแล้วเนาะ
เอาสนะ
ใส่ที่จะไป
เออเยี่ยมบัดเอาอีกวันวันนึงนี่อีกด้วย เอาเพื่อได้ใส่
เอาเกี่ยวกันอยู่
หลายปลาหลายตัว
เอาข่อยให้เจ้าว่าข่อย
อันนี้ถุงไว้ใส่ขยะ
ก่อนนะมันตัวใหญ่เออ
เจ้าก็น้ำทองแยกน้ำทอง
เดี๋ยวครับ
แยกน้ำทอง
ยังมาในล่างเด้อนี่เด้อ
เออเดี๋ยวจะล่าง
ปาดน้ำทองเลย เห็นนั่นนั่นได้แต่เก่า
โอ้ยเอาน้ำมาล้างมันคากเลย
ยังว่าล่างครับตอนนี้
แก้กันหน่อยไรเนาะ
โอ้พอดีพอดี
พอดีเนาะ
พอดี
คั่วปลาคั่วปลาพี่น้องคั่วปลางานบุญครับโอ้ยคักหลาย
แม่หน่อยก็นี่ก็พอดี
พอดีเนาะ
พอดี
นี่ตัวนี้ไข่บ่ลูกพี่
ไข่เลย
โอ้ยหมกใส่จังหันเนาะหมกใส่จังหันในผู้เฒ่าใส่จังหันแล้วกับผู้เฒ่าบายเข่าพร้อมรายการเลย
เดี๋ยวเอาหัวผู้พวกเอาไข่แม่นคู่เพิ่นแล้ว
นั่นได้ท้องพ่วงเลย
บ่ว่าแต่ผู้เฒ่าแล้ว
ถุงลมนิรภัยคืองามใช่ปะ
ผู้บ่เฒ่า
แซ่บอยู่ได้ถุงลมนิรภัยกันหนังทองมันเอาไปอู้ใส่กันก็ได้นะแต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดลาบบ่
ตัวนี้
โอ้ปลาคอน
ใส่ถุงแล้ว ถุงแล้วไม่มันบ่คือหมูมันบ่คือหมู
คือหมู
ตัวนี้บ่ทันได้ล้าง
บ่ได้บ่ได้เอา
ย่างบ่ได้ลากครับ
เดี๋ยวไปล้างพุ่นเนาะ
ทาน้ำอยู่
พี่ดิกะลามาน้ำ
ไปพุ่นบ่บ่เดี๋ยวมาพี่
ยกปลาไปใส่เอาลงไปยกปลาไปใส่น้ำลงยังนึกเอาน้ำมาใส่ปลา
เอาลูกนี่บ่
เกียวเห็นเขาอยู่ในคลิปนั้นเขาออกง่ายเลยนะ
โอ้ยอยู่ในคลิปง่ายเบิดบัดเฮาเห็นคือเขาบัดบ่ง่ายอีหลีลูกพี่
ปาดจ้วเดี๋ยวเที่ยวเดี๋ยวไปเลยโอ้แน่นอนแต่ว่า
ได้หนังท้องพื้นบางใหญ่เลยพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดลาบหยังลาบซอยเนาะ
ลาบซอยแล้วตัวใหญ่
ลาบซอยนะครับลาบเหนียวนี่
เจ้าไม่กินอยู่บ่
โอ้เป็นกู้ตัวได้เกี่ยว
กินอยู่นี่ละ
กูตัวตัวมึงตัวนี้ยังเปลี่ยนมันซ้ำในไปจัง
มันบ่คอบ่มีหรอก
บ่ปลาหนองจังซี่ล่ะปลาหนองเฮา
เมียว่าจะไหนเมียว่าจะไหนก่อนเมียว่าจะไหน
คือหมูน่ะ
เขาบอกต้องตรงโลดครับว่า
เมียว่าประคอมาต้มบ่โอ้ย
หมูกันอึดอัดน้ำดอกเว้ย
ตัวกูยังจง
ถ้าฉันนะโว้ย
ใช่ที่กูจง
มาตะเพียนมาเด็ดนะ
เอาใส่ฟิตไว้
เอาไว้นะ
ใส่ฟิตไว้
เดี๋ยวนี่บ่เดี๋ยว
ว่าคนที่เพชรปลาสม
เมื่อหาแนวใส่
นี่ปลาตะเพียน
เอาใส่ถุงนี่ล่ะ
จะเอาไว้โลดคันว่าสิ
เอาใส่ถุงนี่ล่ะ
กันเฮ็ดเป็นเฮ็ดเลยเฮ็ดอันเอาเขายัดหลายๆเนาะปลาสมเอาเขายัดหลายๆแล้วก็บายกินเลย พอจะเบิ่งไข่ตัวนี้นะตัวใหญ่ๆนี่
ตัวนี้บ่ไข่ใหญ่เลย
โอ้ตัวนั้นใหญ่ๆได้ตัวนั้น
ตัวใหญ่ไข่ใหญ่
แม่นแน่เนาะเอาหวานคือบ่ไข่ออกว่ะ
ไข่
เอาให้เพิ่น
โอ้คนละแผนก
คนละแผนก
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
คนละแผนกเด้อ
แผนกไว้แผนกมันโอ้ปลาตะเพียนตัวนี้ก็ใหญ่คือกันปลาตะเพียนมันสิเฮ็ดปลาสมว่าซั่นโอ้ย
เดี๋ยวล้างก่อนครับ
เนี่ยมันลาบเสียบ เอาลงไปลูกพี่แก่กันหน่อยเนาะเอาวิทย์กันอยู่ดอกพอดีเนาะอ่ะเนาะ
พอดีพอดี
คือผ่าจะคลองกันวะ
โอ้ยเอาแม่ ป่าในงานบุญเอาแม่ตั้งแต่เกิดวันนี้คือเกือบเจ้าของ
ตายอยู่วะ มันอยู่ดีเลย เพิ่นเลยเขาก็บ่ถ่วงแล้วเขาก็เฉยได้ค่ะถ้าบอกเลย
คือป่าเจ้าของแท้ว่าดี โอ้ยผลกำลังล่างมาอีกมีตัวงามๆขากหลายพี่น้องเอ้ยนี่ละบุญบ้านเฮาสูบน้องปลาปลากับปลาเลี้ยงนี่ละปลาเอาลงไปปล่อยไว้4-5 ปีแล้วบ่ได้สูบจักเทื่อเขาได้สูบปีนี้ก็เลย
เจอหัวอาหารได้นี่
ปลาธรรมชาติมันอยู่น้ำปลาบัวปลาหยังเป็นซั่นล่ะ นั่นตัวนั้นมันลูกพี่ตีนั่นตัวมันสิไข่ใหญ่น่ะเนาะลูกพี่ เออ ท้องมันเป่งๆ ว่าตัวนั้นว่านั่น
เฮ้ย ตัวนั้นคักนะ ตัวยาวๆ นะ ของแท้ได้นะ
เออ ของปลอมมันสิเป็นยางนี่เนาะ
อีแม่น
ของปลอมมันสิเป็นยาง เด็กน้อยสิเล่นได้บ่ ของแท้น่ะเป็นแนวนี้ คันของปลอมเป็นปลากระติก โอ้ เลี้ยงหลายสายอยู่ทั้งหมด โอ้ย มีแต่ตัวงามๆ ปลานวลจันทร์ พอเลี้ยงไว้อยู่ได้พี่น้องนะครับ 4-5 ปีก็จะได้ประมาณส่ำนี้ล่ะนะครับ โตปลา
ตัวละ 3-4 โลเว้ย
3-4 โลเนาะ ประมาณ
ตัวหนึ่ง
อยากกี่ไร่บ่รุดสอง
ฮะ ปีละโล
ปีละโลป่ะ
ปีละโล
โอ้ แบตข่อยสิเบิดละบาดนี้ เอ้า สิได้จบคลิปแล้วได้พี่น้อง บาดนี้แบตเบิดละนะครับ ก็สิเอาส่ำนี้ล่ะครับ มาฮอดกะไล่แม่ครัวนี้ พ่อครัวจัดการแห้งบาดนี้นะครับ ไข่ปลาก็ได้นะครับ อู้
4 โล
4 โล 4 โลตัวนั้น
4 โล
แม่น อ่ะ โอเค ขออนุญาตจบคลิปก่อนบาดนี้พี่น้อง แบตสิเบิดแล้ว โอ้ย กล้อง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวข้างน่ะ
พูดทั้งคนก็งามเลย ล้างมาแล้วเรียบร้อย สวยๆ นะครับ คั่วปลางานบุญพี่น้องนะครับ กางเต็นท์กางหยังเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ แต่วันที่ 8 เฮามาเบิ่งหมอลำนำกันว่าซั่นเพิ่นว่า สิไลฟ์สดทางเพจอยู่ดอกพี่น้อง เมืองหมอลำนะครับเนาะ เอา คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงส่ำนี้ครับพี่น้อง คั่วปลานวลจันทร์ใหญ่พี่น้องเอ้ย ปลาสูบหนองนะครับ